สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีกับยายแมว in Finland นะคะ อยากได้พริกได้ผักอยากได้ผักอะไรล่ะคะมะขามหวานก็มี เต้าหู้ก็มีมะเขือพวงผักสะเดา มีครบ เชิญนะคะ Asian Market กุ้ง Asian Market เชิญค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเลยหิมะกำลังตก ข้างนอกบรรยากาศหิมะกำลังตกค่ะเพื่อนๆ ดูเอาตัวแกเอ้ย ที่นี่ฟินแลนด์ค่ะ <laughs> พาเพื่อนๆมาเยี่ยมร้านอาเซียวันนี้ กุ้งอาเซียมาร์เก็ตค่ะ มีทุกอย่าง เพื่อนอยากกินอะไรล่ะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างข้าวหนงข้าวเหนียว ข้าวมะลิมีหมด มากินอะไรได้กินหมดค่ะ อยากกินอะไรคะปลาหมงปลาหมึกมีครบเลยค่ะ ของกินเล็กน้อยมีหมดค่ะ นี่เหลือถุงหนึ่งนี่ยายแมวชอบของอันตรายนี่ อร่อยมาก กล้วยกวน กล้วยกวนกล้วยอะไรนี่ทุเรียนทอดมีครบเพื่อนๆเลย อยากกินอะไรค่ะ น้ำมะพร้าวมีครบกระทิงแดงลิโพ เฮลูบอยหิมะกำลังตกซื้อเฮลูบอยไปเทนะคะ ไปราดนะคะ เพื่อนมาเลยค่ะ เชิญนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ Mikkeli Finland ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ มีทุกยี่ห้อปลาร้าปลาร้าตัวปลาร้าน้ำปลาร้าส้มตำน้ำผัดไทย มีครบค่ะเพื่อนๆค่ะ เครื่องแกงมัสมั่นเครื่องแกงแดงแกงเขียวหวาน เพื่อนๆอยากกินอะไรล่ะคะ เชิญนะคะ ลอดช่องหนนมีหมดเลยค่ะ มีทุกอย่างเพื่อนอยากกินอะไร อาหารญี่ปุ่นก็มีนนมิโซซุปมีทุกอย่างค่ะ ผัดหน่อไม้ดองไหมสาคูไหมคะ แป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้ามีครบค่ะ กุนเชียง หมูยอมีทุกอย่างทุกสิ่ง ปุ้มปุ้ย ทุกอย่างจริง ๆ ค่ะ หน่อมงหน่อไม้ เพื่อนอยากกินอะไรคะมาเลยค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะเชิญนะคะ ที่นี่ค่ะ กุ้งอาเซียมาร์เก็ต Mikkeli นะคะ เมือง Mikkeli ค่ะ เชิญค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ